สวัสดีครับคุณผู้ชมผมบิวเพชรยนต์ครับวันนี้ผมพามาดูรถ Isuzu เข้าใหม่คันนี้เพิ่งเข้ามาแตะร้านใหม่ๆเลยนะครับคุ้มแน่นอนคันนี้ผมต้องบอกเลยว่าเลขไมล์แค่ ห้าหมื่น รถปี สองพันสิบเก้า นะครับเป็นตัว หนึ่งจุดเก้า แซด นะครับสี่ประตูยกสูงสีขาวมุกคุณผู้ชมรถรุ่นท็อปๆสวยๆแบบนี้นะครับ หนึ่งจุดเก้า แซด เดี๋ยวพาไปดูรอบคันพร้อมกันนะครับจุดที่จะต้องดูต่างๆของรถมือสองนะครับเริ่มที่ด้านหน้าก่อนนะครับโลโก้ Isuzu สีแดงแบบนี้นะครับกับกระจังหน้าโครเมียมสองเส้นแบบนี้สองชั้นสวยๆนะครับไฟหน้าเป็นโคมเลนโปรเจคเตอร์มีไฟ daytime ด้านล่างติดมาให้เรียบร้อยนะครับตกแต่งมานะครับถัดมาด้านล่างนะครับก็มีไฟตัดหมอกติดมาให้ในกันชนนะครับพร้อมกับครอบไฟตัดหมอกเป็นแบบโครเมียมสีขาวมุกสวยๆงามๆเดิมๆทั้งคันผมต้องแจ้งคุณผู้ชมไว้เลยว่าคันนี้รถเดิมๆทั้งคันไล่มาที่ล้อแม็กต่อนะครับล้อแม็กหกรูนะครับแม็กเดิมจากโรงงานเลยนะครับเป็นแม็ก Isuzu แท้ๆเดิมๆออกมาแบบนี้นะครับ เหลี่ยมสันตัวรถเนี่ยคมชัดนะครับไม่มีสึกหรอไม่มีอะไรให้เห็นอันนี้เพิ่งรถเพิ่งเข้าใหม่เลยนะคุณผู้ชมนะครับรถเรายังไม่ได้ปรับสภาพอะไรทั้งสิ้นนะครับเบ้าโช้คซุ้มล้อนี่คือเดิมมากดูโครงสร้างของรถ นี่เลยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำสภาพบันไดข้างคือสวยสมบูรณ์ ที่ที่ไม่สมบูรณ์ก็คือ มีฝุ่นนะครับเพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ล้างอะไรเลยนะครับเหลี่ยมสันตัวรถคมชัดนะครับสีขาวมุกกระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวติดมาให้มือเปิดโครเมียม กระจกนะครับนี่ ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็กันศาสตร์สี่มุมประตูเลยสำหรับคันนี้นะครับราคาคันนี้นะครับ หกแสนหนึ่งหมื่น บาทคุณผู้ชม หกแสนหนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นสำหรับคันนี้นะครับก็ฝากด้วยนะฮะถ้าชอบรถ D-Max เป็นทุนเดิมนะครับคันนี้สีขาวมุกสวยๆงามๆดูด้านท้ายกันบ้างนะครับไฟท้ายสวยสมบูรณ์นะครับไม่มีร่องรอยอะไรให้เห็น โอเคเลยนะครับโลโก้โลโก้ Isuzu นี่อยู่ครบนี่ตัว Z ด้านหลัง ดี ดี ไอ นะครับมือเปิดเป็นแบบโครเมียม มีกล้องมองหลังมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ แม็กไลเนอร์นะครับนี่ สวยๆนะครับไม่มีรอยสึกหรอของแม็กไลเนอร์นะครับไม่มีเจาะไม่มีทะลุอะไรมาไม่ได้ติดหลังคามานะครับตรงนี้ ด้านทงด้านท้ายหัวน็อตต่างๆ คงสภาพเดิมไว้นะครับ อันนี้พวกตัวล็อกต่างๆนะครับสวยเดิม มาร์คเมิร์กโรงงานยังอยู่ครบถ้วนหมดนะครับหัวน็อต อ่า ล่องกระบะคุณผู้ชม โอเคเลยนะครับสำหรับคันนี้เนาะ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า แซด รถสี่ประตูยกสูง โอเคไปดูด้านขวาต่อแล้วก็จะพาไปดูภายในนะคุณผู้ชม ไฟเบรกตัวที่สามนะครับติดอยู่ครบถ้วนนี่กระจก ด้านหลังนะครับก็มีไล่ฝ้าติดมาให้นะครับไล่มาที่ด้านขวาสภาพรถสวยเดิมนะครับด้านขวานะครับเดี๋ยวพาไปดูตามจุดต่างๆไฮไลท์ไฮไลท์เลยนะ ภายในเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับหัวน็อตที่มุมประตูนี่ต้องดูเลยที่สำคัญรถมือสองนะครับหัวน็อตเดิมๆนะครับไม่เคยขยับเลยนี่ไล่มา อ่าสติกเกอร์ของลมยางนะครับ นี่หัวน็อตต่างๆคือคงสภาพเดิมไว้หมดเลยคุณผู้ชมผมพยายามจะซอกแซกไปให้ดูตามมุมต่างๆนะ คันนี้นะครับไม่มีชนหนักมาอย่างแน่นอนนะครับด้านด้านอ่าด้านของคนขับเนี่ยไม่มีแน่นอนนะครับหนึ่งละนะครับให้ดูทีละจุดเลย อ่ามุมประตูต่างๆนะหัวน็อตเดิม นะครับแบบนี้เลยอันนี้คือเดิมๆหัวน็อตเดิมๆ โอเค ก็ประมาณนี้สำหรับด้านหลังอ่าด้านคนขับเดี๋ยวดูภายในต่อพวงมาลัยหนังเดิมจากโรงงานคุณผู้ชมเลขไมล์เนี่ย ห้าหมื่นโลคันนี้นะครับสวยๆเดิมๆกุญแจเป็นรีโมทแบบบิดสตาร์ทแบบนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูเลขไมล์เดี๋ยวผมค่อยสตาร์ทเครื่องให้ดูนะเดี๋ยวเสียงดังนะครับพวงมาลัย multifunction นะครับรับสายวางสายได้นะครับ control เครื่องเสียงจากตรงนี้เลยจอ touch นะครับจอสัมผัส พร้อมกับกล้องมองหลังเกียร์นะครับเป็นเกียร์กระปุก เกียร์กระปุกหก speed หัวเกียร์เดิมๆจากโรงงานนะครับเอี่ยมเลยหัวเกียร์นี่คือสวยเดิมเอี่ยมๆไม่มีรอยสึกหรออะไรทั้งสิ้นนะครับระบบแอร์เป็นระบบอนาล็อกปกตินะครับแอร์ธรรมดาปกติ คอนโซลคอนโซลเดิมๆนะครับ เอี่ยมกิ๊บนะครับเอี่ยมกิ๊บเลยนะครับใหม่เอี่ยมเลยรถ ห้าหมื่น โลคุณผู้ชมไม่แท้แน่นอนนะครับประวัติศูนย์ตรวจสอบได้นะครับเข้าศูนย์อีซูซุได้เลยนะครับถ้าไม่ไม่แท้ยินดีนะครับเรารับประกันเลขไมล์นะครับคุณผู้ชม สวยๆเดิมๆนะครับเป็นเบาะผ้านะครับเบาะผ้าแบบแน่นๆแบบนี้เลยนะครับนี่ดูแน่นๆนะครับไม่มีรอยสึกหรออะไรเลยไปดูด้านหลังต่อ นะฮะ อ่าเบาะด้านหลังนะครับสวยๆเดิมๆ หกแสนหนึ่งหมื่น บาทคุณผู้ชมคันนี้นะครับ งดงาม หลังคงหลังคาคือคงสภาพเดิมไว้หมดนะครับ ใครชอบรถ D-Max นะครับคันนี้ผมมองว่าคุ้มนะครับรถได้รถปีสิบเก้าด้วยนะครับรถสี่ปีนะฮะแล้วก็โครงสร้างรถเดิมๆทุกอย่าง ห้องคงห้องเครื่องเดี๋ยวไปดูเลยนะครับภายในนี้อ่าคือสวยเอี่ยมแน่นอนนะครับอย่างที่ให้ดูเลยอันนี้รถเรายังไม่ได้ทำอะไรเลยนะเพิ่งมาถึงแล้วก็ ถ่ายให้ดูเลยนะครับคือมาสวยเดิมอยู่แล้วเดี๋ยวผมวนไปให้ดูประตูฝั่งนี้ก่อน แล้วก็จะไปดูห้องเครื่องต่อนะครับเพื่อให้เห็น เพื่อให้มั่นใจนะครับด้านซ้ายนะครับด้านคนนั่งนะครับเดิมนะครับไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับ หัวนงหัวน็อตคือเดิมคงสภาพเดิมไว้หมดเลยนะครับตามเหลี่ยมต่างๆตามหัวน็อตต่างๆนะ เห็นไหมคุณผู้ชม ถ้าชอบนะครับ อยากได้รถเดิมๆอย่างนี้ไว้ใช้งานนะครับ ติดต่อผมมา ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด ผมบิวเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะครับ เบอร์โทรผม add ไลน์ได้นะครับ ก็ add ไลน์กันเข้ามาสอบถามดูนะครับ อ่ะโอเค ประมาณนี้ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำอย่างแน่นอนคุณผู้ชม เดี๋ยวไปดูในส่วนของห้องเครื่องต่อนะครับ ว่าห้องเครื่องจะสวยเดิมขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเชิญรับชมครับ โอเคครับคุณผู้ชมมาต่อกันในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะครับ ดูรถภายนอกดูเหลี่ยมสันต่างๆ แล้วมาดูห้องเครื่องต่อนะครับ ห้องเครื่องนะครับเครื่องยนต์นะครับเป็น Isuzu ดี ดี ไอ นะครับ หนึ่งจุดเก้า ลิตรนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซีสำหรับคันนี้นะครับ สภาพห้องเครื่องคือสวยเดิมนะครับ ห้องเครื่องยนต์ไม่มีอ่าคราบไหลเยิ้มของเหลวไหลรั่วซึมอะไรไม่มีเลยนะครับ ตรงนี้หัวน็อตต่างๆ ฝากระโปรงดูนะ เดิมๆเลยหัวน็อตนะครับเม็ดอาร์คนี่เห็นกันตั้งแต่เม็ดแรกไล่ขึ้นมาเลยนะครับคมๆกลมๆแบบนี้ซีลเดิมนะครับนี่เล็บจิกเข้าปกติเดี๋ยวจิกให้ดู เห็นไหมฮะเล็บจิกเข้าปกติ อันนี้คือซีลนะครับซีลเดิมๆนะครับอ่าลายซิลิโคนเดิมๆสติกเกอร์ติดอยู่ครบถ้วนนะครับรูกระบะต่างๆนะฮะเนี่ยรูคมกลมคมแบบนี้เลยนะครับซีลต้องซีลเดิมนะครับฝากระโปรงเนี่ยเดิมๆนะครับต้องซีลเดิมเล็บต้องจิกเข้านะครับนุ่มๆแบบนี้เม็ดองเม็ดอาร์คคือเดิมหมดนะครับ สวยๆเดิมๆคุณผู้ชม โครงสร้างรถนะครับ แก้มนะฮะนี่เลยตะเข็บไล่มาดูนะครับ อาร์ เอช นะครับ ตรงนี้แก้มขวา คานขวา เม็ดอาร์คกลมๆคมๆ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคุณผู้ชมคันนี้นะครับ หัวน็อตเดิมๆหมดเลยนะครับ mark โรงงานยังอยู่ครบถ้วนนี่ หัวน็อตต่างๆ mark โรงงานนะครับ อยู่ครบหมดเลยนะครับ สภาพรถสวยเดิมนะครับ ดูแลดีมากๆนะครับสำหรับเจ้าของเดิมนะครับ แผ่นเพจนะครับยินดีให้ดูนะครับ ไม่มีอะไรต้องหมกต้องเม็ด ไม่มีอะไรต้องกักนะครับ ตรงนี้สวยเดิมสรุปได้เลยนะครับ ว่าคันนี้รถเดิมๆสวยเดิมๆนะครับ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท Isuzu D-Max ปี สองพันสิบเก้า นะครับ หนึ่งจุดเก้า แซด นะครับ คันนี้เป็นสีขาวมุกนะครับ เมื่อกี้นี้ผมอาจจะแจ้งผิดไปนิดนึงนะครับ ตรงตรงพูดเพลินนะครับ เป็น หกแสนหนึ่งหมื่น ไม่ใช่นะครับ เป็น หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คุณผู้ชม ก็เพิ่มมาอีกนิดนึงนะครับ ก็ฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยนะครับ ไฟ daytime ด้านล่างเห็นใช่ไหมฮะสำหรับไฟหน้าสวยๆนะครับ คันนี้ Isuzu D-Max นะครับ หนึ่งจุดเก้า แซด ปี สองพันสิบเก้า นะครับ เป็นเกียร์กระปุกนะครับ ราคาอยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท เลขไมล์อยู่ที่ ห้าหมื่น โลเท่านั้น คุณผู้ชม ถ้าอยากได้รถเดิมๆ เอี่ยมๆ แบบนี้ ติดต่อผมมาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด ผมบิวเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะครับ เบอร์โทรผม add ไลน์ได้นะครับ ก็ add ไลน์กันเข้ามาสอบถามดูนะครับ เดี๋ยวผมจัดการให้อย่างดิบดีนะครับ ตรงนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้ สวัสดีครับ